พออาวุโสขึ้นน่ะทำอะไรธรรมดาไม่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเด็กมัน ไม่เคารพ <laughs> เดินไปไหนใหญ่ไว้ก่อน <laughs> ทำเพลงใหญ่ๆไว้ก่อนนะคะ เมื่อสมัยก่อนดิฉันคิดว่าตอนเป็นสาวดิฉันไม่ดื่มน้ำบ่อยขนาดนี้ไม่มีการให้น้ำระหว่างขึ้นบนเวทีเหมือนนักมวย หลังๆมานี่ดิฉันคิดว่าอีกหน่อยดิฉันต้อง ถอดฟันปลอมนิดนึงนะคะ ให้น้ำเหมือนนักมวยไหม กินน้ำถอดฟันปลอม โอ้ยต้องใช้เวลาพักครึ่งอะ ร้องเพลงนี้พักครึ่งแล้วนะคะ ฟังเพลงกันต่อนะคะ ที่มานั่งนี้ มาดูดิฉันเพื่อที่ จะมาลองใช้ครีมลองกันหน่อยด้วยใช่ไหมคะหรือว่าข้างนอกมันร้อนกลับบ้านไปฉันก็ไม่รู้จะทำอะไร อย่างนั้นหรือเปล่าถูกใช่ไหมคะคุณพี่ แหม ดูลักษณะการผายมือของคุณพี่แล้วเดี๋ยวคืนนี้เล่นไพ่ตองกันนะคะคุณพี่ เล่นไม่เป็นผ่องก็ได้ค่ะคุณพี่ คนแก่เล่นไพ่ตองไพ่ผ่องกัน ฟังเพลงนี้กันค่ะ